บายดีทุกท่านสำบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเนาะ <coughs> ตอนนี้บ่าวเคก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์เนาะตอนนี้บ่าวเคกำลังสิพับเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเตรียมตัวจะกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเคก็ ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์นี่แหละมาพับเสื้อผ้าพี่น้อง พับเสื้อผ้าที่ บ่ค่อยได้ใส่เลยพี่น้องส่วนหลายก็เสื้อบ่าวเคก็สิเป็น เสื้อฮู้ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเสื้อแขนยาวหลายซื้อมาส่วนหลายก็สั่งมาแล้วก็บ่ค่อยได้ใส่ใส่มันเถื่อสองเถื่อแบบ ใส่เฉพาะเวลามัน เวลายามหนาวเนาะแต่ว่าบางทีอยู่พี่บางทีมันกัน ปีบางทีมันก็หนาวบางทีก็บ่หนาวเนาะพี่น้อง ก็สิหลายๆโตเลยแบบว่าโอ๊ย หมดเงินนำซื้อเสื้อผ้านี่ก็หลายอย่างเช่นอันนี้ก็ซื้อมาพี่น้องสั่งมาเสื้อ ก็หลายโต Nike Adidas โตละ500 600บ่าวเคก็ซื้ออย่างเช่น Nike แบบนี้พี่น้อง บ่าวเคก็ สั่งมาทางเน็ตเนาะ ก็หมดนำเสื้อผ้านี่หลายได้พี่น้องตอนนี้ก็เตรียมพับเสื้อผ้าเนาะ ก็สิกลับบ้านพี่น้องสิกลับบ้านเดือนหน้าพุ่นแหละพี่น้อง แต่บ่ฮู้สิกลับ อยู่ได้โดนส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่าวเคยังคิดฮอดทางพี่อยู่แบบว่า บ่าวเคก็มักไปเที่ยวห้างแบบนี้นะเป็นคนที่แบบว่ามักสบายสบายแต่บ่ฮู้สิอยู่บ้านนอกได้หรือบ่แต่ก็สิพยายามที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ มักแบบ ไปมักห้างไปเที่ยวห้างแบบนี้นะแบบว่า ก็อยู่บ้านนอกก็อยู่ได้คือกันแต่ว่า แต่ความในใจลึกๆก็มักไปเที่ยวห้างเนาะพี่น้องท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อฮู้ดอีกโตหนึ่งเนาะ ก็หลายพี่น้องนี่นะ อันนี้ก็ บ่าวเคก็สิเตรียมแล้วมันนี่มาพับเนาะว่างๆก็สิพับไว้เลยพี่น้อง หมดกับเสื้อผ้าพวกแบรนด์นี่ก็หลายแต่ปีนี้บ่าวเคบ่ค่อยได้ซื้อปานใด บ่ค่อยได้ซื้อเสื้อฮู้ดเสื้อแขนยาวปานใดพี่น้อง แบบว่ามันหลายเลยพี่น้องอย่างเช่นเสื้อยีนเสื้อนี่ก็แพงบ่าวเคก็ซื้อหมดแบบว่า เก็บเงินไปไว้ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าแบบมาคิดตอนนี้ก็ แต่ก็มักอะ เห็นมันงามแล้วก็มักอะนะพี่น้อง เนี่ยอย่างเช่นก็เซเว่นตอนนี้เนาะ ซื้อแพงบักลุงแพงหนึ่ง 550 ພຸ້ນນະ ເນີ້ຍ ໂຕນີ້ ເນີ້ຍ 550 ພຸ້ນເດ້ນີ້ ເນີ້ຍ 550. ຊື້ແພງພີ່ນ້ອງ ໝົດນຳເສື້ອແຂນຍາວນີ້ກໍຫ້ວຍ ຫຼາຍໝື່ນເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມືອສະສົມໄວ້ຢູ່ບ້ານກໍບັກຫຼາຍໂຕໜຶ່ງ ຊ່ວງເວລາເມືອບ້ານເນາະ. บ่าวเคก็บ่ฮู้กัน แบบว่าเกิดมาก็สิมักใส่เสื้อฮูดเสื้อแขนยาวเนาะ แต่ก็ช่วงหน้าหนาวนี่บ่าวเค หน้าหนาวนี่บ่าวเคสิใส่เกือบทุกมื้อเลย เสื้อฮูดเสื้อแขนยาวเนาะ แต่หน้าร้อนบ่าวเคก็ใส่เสื้อแขนสั้น ก็สิมัก ส่วนหลายก็สิมักใส่ มักเสื้อแบบนี้ ເນີ້ຍ ຖ້າໜ້າແບບໜ້າຮ້ອນແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ບ່າວເຄກໍຊື້ມາຫຼາຍໂຕຢູ່ແບບນີ້ ແບບແພງກໍຊິຊື້ນະ ແບບວ່າມັນມັກຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ນີ້ແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ມັນກໍງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍລາຄາບໍ ຊິໄປຂາຍກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ກໍເວົ້າຫຍອກຊື່ໆພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຈິງກໍບໍ່ຂາຍດອກ ບ່າວເຄບໍ່ມັກຂາຍ ດູແລ ມັກສະສົມເນາະ ມັກສະສົມໄວ້ ເພື່ອວັນໜຶ່ງເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ແມ່ນບໍ່ລະ. ເຈີກັນຢູ່ທີ່ພີ່ນ້ອງເດືອນໜ້າເນາະ ເດືອນຕໍ່ໆໄປ ເຈີກັນຢູ່ ສປປ ລາວ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ FC ສາມຄົນ ເຈີກັນຢູ່ປະເທດລາວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອີຫຍັງເນາະມາຕິດເນາະ ກາວບໍ່ຕິດ. ບ່າວເຄກໍຊິໄດ້ເວລາພັບເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກຕິດຕາມບ່າວເຄ ສປປ ລາວ ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮັດຄລິບໃໝ່ໆຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບ່າວເຄກະບໍ່ມີຫຍັງມາຕອບແທນບຸນຄຸນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ. ບ່າວເຄມີແຕ່ຄຳວ່າຂອບຄຸນ ແລ້ວກໍຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
บ่าวเคก็ขอเวลาเมื่อรักษาโตก่อนพี่น้องเนาะ นั่น แบบว่าร่างกายแข็งแรงบ่าวเคก็คงกลับมาทำงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบบ่ทำงานก็บ่าวเคสิเอาหยังกินล่ะเนาะ แบบว่า ครอบครัวก็ยังลำบากอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังแบบว่าบ่ได้ชื่อว่า ถ้าถูกลอตเตอรี่ก็ว่าอีกอย่างเลยล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังลำบากอยู่ก็เลยต้องทำงาน ถ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยพับเสื้อเป็นหยังบ่เนาะบัดนี้ เสื้อฮูด บ่แหละเมื่อใส่สิเมื่อใส่ยามหนาวบ้านเฮามันโต้ลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พับเสื้อก็บ่เป็นนะบัดพอแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันพับเสื้อก็บ่เป็นบัด จะพับเป็นบ่เนาะเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ ได้แล้ว2ตัวครับผม ตัวนี้ทำไมตัวนี้ อะไรโดนเนี่ย บ่าวเคก็ได้เวลาว่างๆและมาพับไว้เนาะ เผื่อมาพับจ้อๆบ่ได้ได้มื้อสิเมื่อบัดว่า อิหยังเป็นอิหยังบัดนี้ ก็เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันว่างเด้ สารกินเนี่ยพี่น้องโอ้ยตายละ ເສື້ອຜ້າກໍຫຼາຍໂພດ ເຜົາຕົວເອງຍັງໃໝ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ທຸກคนเด้อ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาเบิ่งบ่าวOKเนาะ สำบายดีพี่น้องป้องปายบ้านเหนือบ้านใต้ บ้านไกลทั่วโลกทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศอยู่ใกล้อยู่ไกล หรือว่าอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี สำบายดีพี่น้องทุกทุกคนก็แล้วกันเนาะ ທີ່ລືມບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມบ่าวOK สปปลาวໃຫ້ແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກໄວ້ <coughs> ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມນ້ອງໄຊຫຼ້າบ่าวOKແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້บ่าวOKແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຄລິບນີ້ຂໍລາພຽງພີ່ນ້ອງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ສະບາຍດີສຸຂຸທຸກຄົນ.